มาครับทุกคน ชาเย็นเพิ่มพลัง ใครชอบกินชาเย็นบ้างครับ ตื่นเช้ามาต้องหาร้านชาเย็นแล้ว วันนี้มาถูกทางแล้วครับ ร้านชาเย็นใกล้ฉันก็คือที่ร้านของเรานั่นเอง ชาเย็นเมนูยอดฮิตสำหรับร้านตามสั่ง ที่ขึ้นแท่นเบอร์หนึ่งหน้าอับอายขายขี้หน้ามากที่สุด ชาเย็นเป็นสินค้าขายดีอันดับหนึ่งของทางร้านไปซะแล้ว ทุกคนครับ วิธีการชงไม่ยาก ใช้ใบชาสี่ตัวเท่านั้นเองเป็นสูตรลับของทางร้านเลยนะทุกคน ยอดขายเดือนละสามร้อยกว่าแก้วเลยทุกคน ขายกันจนทำไม่ไหวเลย ชงไว้ขายวันละเหยือกก็ไม่พอ จนตอนนี้เนี่ย เริ่มจะต้องทำไว้เป็นแม่หม้อเลยทุกคน มีใครรู้จักแม่หม้อบ้างไหมครับ <laughs> ใบชาของทางร้านที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นใบชาของมาเลเลยนะทุกคน มีสี่ตัวที่ทางร้านใช้ผสมกัน รับรองเลยว่ากินแล้วตาแจ้ง ดีดทั้งวันเลยทุกคน ไม่ง่วงไม่นอนแน่ๆ ดีดยิ่งกว่ากาแฟซะอีกมั้ง มีลูกค้าเคยรีวิวไว้ด้วย <laughs> และแน่นอนว่าส่วนผสมก็มีไม่เยอะนะครับ ก็มีแค่ครีมเทียมน้ำตาล นมข้น นมจืด ใช้ยี่ห้อที่ดีหน่อยก็จะได้กลิ่นหอม เข้มข้น ไม่กลบกลิ่นใบชาด้วยนะทุกคน ตั้งน้ำให้เดือดเลยนะครับ เอาใบชาที่เราผสมไว้นี่แหละ มาต้มนะครับ หลังจากที่น้ำเดือดแล้วก็ใส่ใบชาแล้วก็ปิดเตาเลยนะครับทุกคน พักชาทิ้งไว้ประมาณ สามถึงห้า นาทีก็พอ หรือใครชอบแก่ชอบให้ออกมีรสฝาดก็ได้นะครับ แต่ระยะเวลา สามถึงห้า นาทีเนี่ยกำลังดีเลยทุกคน หลังจากนั้นก็เอามากรองเลยนะครับ กรองหนึ่งครั้งก็พอ เราก็ค่อยๆเริ่มให้น้ำเนี่ยออกจากตัวกรองให้หมด บีบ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  ใครมีแรงเยอะก็จะได้น้ำสกัดจากใบชาเยอะหน่อย หลังจากนั้นก็เติมครีมเทียมเติมน้ำตาลเข้าไปนะครับ แล้วก็เติมนมข้นจืด แล้วก็นมข้นหวานแค่นี้เลยทุกคน ง่ายมาก แถมจะบอกให้นะ กำไรดีมาก ใครอยากได้ใบชาไปขายเนี่ย คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับ ทางร้านเนี่ยมีใบชาขายทุกคนด้วยนะ ผสมให้เรียบร้อย เอาไปขายได้กำไรดีแน่ๆ ต้นทุนไม่ถึงแก้วละสิบบาทเองนะ ใครอยากได้เซ็ตทดลองทักมานะ เป็นยังไงครับ สีชา น่ากินไหมครับ สีเข้มข้นมากๆ แถมยังแก่สุดๆเลย หากทุกคนชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ